ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ก็มาปรารบเรื่องะ้านาคามีวันก่อนได้ชวนบรรดาท่านพุทธศาสน,นิกชนตัดขาช้างขาสำคัญไปขาหนึ่งคือขาหน้าได้แก่กามาฉันทะแล้วตัดไว้ได้หนึ่งขาแล้วก็มีความสบายใจขึ้นมามาก เพราะอะไรเพราะว่าเรื่องการมาฉันทะความพอใจระหว่างเพศเป็นอันตรายมากสําหรับชีวิตตั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าปิยโตชาเยเตโสโกพระพุทธเจ้ากล่าวว่าความเศร้าโศกเสียใจเกิดจากความรักสิ่งที่เรารักทั้งทังที่เราทราบอยู่แล้วว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่คนเรา เราไม่สามารถจะห้ามปรามมันได้แต่เราก็ยังฝืนรักเมื่อเราฝืนรักขึ้นมาแล้วมันก็ต้องพลัดพรากจากกันตามสภาวะของมันเราก็เกิดความเสียใจที่เราเสียใจะเราเสียใจเพราะความโง่ไม่จะเสียใจเพราะความเฉลาดเพราะสภาวะทั้งหลายเหล่านี้มันไม่ใช่ของทรงตัวมันเป็นของที่มีอันที่จะต้องสลายไป และเราก็ไปรักของสปกปรกแทนที่เราจะรักของสะอาดศรีระธาตุในร่างกายทั้งหมดมันเป็นของสกปรกทั้งหมดเลือดที่เรานิยมกันว่าคนมีเลือดดีฝาดดีร่างกายแข็งแรงมีกำลังดีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บแต่ว่าพอเลือดด้นหลังไหลออกมาแล้วเราก็ลังเกียจในเลือดเห็นว่ามันของเห็นว่าเป็นของโสโครของไม่สะอาด อันนี้สําหรับน้าหนองน้าเหลืองอุจาระปัสสาวะนี่เกิดขึ้นมาจากท่าที่เรามีความพอใจเดยจากอาหารทั้งหลายที่ปรากฏว่าเราบริโภคเข้าไปก่อนที่เราจะบริโภคเราก็เลือกแล้วเลือกอีกแต่ในเมื่อมันเข้าไปอยู่ในร่างกายจริงๆแทนที่มันจะสะอาดมันก็เต็มด้วยความสกปรกเต็มด้วยความโสโครก แล้วเราก็ไปนั่งรักนั่งปรารถนาไม่เพื่อประโยชน์อะไรความจริงเรื่องนี้ที่ย้ำมากก็เพราะว่าเราโง่กันมากถ้าจะถามว่าใครโง่ก็ต้องตอบว่าคนพูดเนี่ยโง่คนอื่นจะโง่รืยจะฉลาดอันตมาไม่ทราบไม่สามารถจะรู้ใจใครได้แต่ว่าใจของตนเองรู้ได้ว่ารู้ว่างว่าโง่มานาน แล้วก็มีความทะเยอทะยานมากก็มากแม้จะฟังพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคฟังก็ดีอ่านก็ดีอ่านมามากใจมันก็ยังไม่ยอมเมื่อก็ยังมีความปรารถนาอยู่ในเมื่อยังมีความปรารถนาอยู่เพียงใดก็แสดงว่าใจมันยังโง่ใจมันยังไม่ฉลาดนั่นก็โปรดอย่าถามย้อนมาเมื <c oughs> ่อเวลานี้ยังต้องการไหม ถ้าถามเวลานี้ตอบได้เลยว่าหมดความต้องการแล้วถ้ายยอนถามอีกคำหนึ่งถามว่าท่านเป็นพระอนาคามีแล้วหรือยังก็ตอบได้ไม่ยากว่าเรื่องพระอนาคามีจะเป็นหรือไม่เป็นไม่สำคัญเพราะเวลานี้มันแก่ใกล้จะตายคลานไม่ไหวมันก็เลยไม่ต้องการถ้าเะถามว่ามีคนก็แต่งตัวสวยสดก็งามท่านมีความรู้สึกเป็นยังไง ก็ต้องตอบได้ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นไม่ใช่สมบัติของอาตมาแย่สวยก็เชิญสวยจะงามก็เชยงามจะแต่งตัวแบบไหนก็เชิญแต่งไปจะให้ไปสนใจนะั้นเลิกไปแล้วถ้าถามว่าทำไมาจึงเลิกก็เพราะมันแก่มันจึงเลิกถ้ามันไม่แก่มันก็คงไม่เลิกมันแก่เวลานี่มันคลัน ลายก็เกือบจะไม่ไหวอยู่แล้วถ้าจะหาตะบันสําหรับตะบันน้ามากินได้ก็จะเอาตะบันน้ามาตะบันน้ากินไม่ได้ก็น้ำไม่กินไม่เคยไหวเรื่องอะไรที่จะไปต้องการร่างกายของบุคคลอื่นมันไม่เกิดประโยชน์อันนี้ไม่ต้องเป็นพระอนาคามีเป็นเพราะตาคนแก่ไม่มีแรงพอใช้ได้เป็นอันว่าภาษาคนแก่นี้พูดอย่างคนแก่ไม่ใช่พูดอย่างพระอนาคามี สาหรับพระนาคามีถ้าเห็นสภาพของคนจะสวยหรือไม่สวยก็ตามเมกกถึงภาพขึ้นมาเมื่อไรอยากจะเจียนเเมื่อน,นั้นมันเบื่อมันหน่ายมันสอิสเอียนมันแสนที่จะเต็มไปด้วยความรังเกียจมีรังเกียจสภาวะของาธาตุไม่ใช่รังเกียจคน เพราะว่าคนทั้งร่างกายเนี่ยมันมีทั้งกายแล้วมีทั้งจิตใจถ้าจิตใจเขาดีแม้ร่างกายเขาจะเต็มไปด้วยเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเจะว่าจะอยู่ภายในไม่แต่หลังไหลามาในภายนอกเราก็รักได้เรารักใจเนี่เราไม่รักกายรักความดีของเขานี่เป็นส่วนหนึ่งเน้นด่านกับพระอนาคามีมรร์ตอนนี้มามรติสองความจริงมันมรรคเดียว แต่วันตัดเป็นสองตอนก็เ,เรียกมรี่สองตอนนี้เรามาช่วยกันตัดขาช้างขาที่สามได้แก่ปฏิฆะคือความโกรธความพยาบาท <c oughs> ความจริงวิธีตัดแบบนี้มีอยู่สองอย่างเราหาทางตัดด้วยอำน,นาจของพรหมิหารสี่ก็ได้หาทางตัดด้วยกำน,นาจของกรสิงก็ได้เอาขึ้นต้นไว้ก่อน เนี่ยเพราะกําลังกายาเพราะกําลังจิตให้จิตมีแรงซ้อมกําลังไว้ไว้ต่อสู้กับข้าศึกคือขาที่สามของช้างให้เจ้าช้างนี่ตัดขาหน้าเสียขาหนึ่งตัดขาหลังเสียขาหนึ่งแล้วมันจะเดินไปไหนก็นอนกึิ้งคโลตอนนี้เราก็เถือะกันตามสบายวิธีตัดทำยังไง อายตัดได้ผบมริหารสี่ก็มานั่งพิจรารณาว่าความโกรธความพปาบายความไม่พอใจที่เราไปเกิดมีกับบุคคลอื่นที่ก็มีปฏิปทา,าไม่ตรงกับเราไปนั่งโกรธไปนั่งรังเกียจเขานี่มันเป็นความฉลาดหรือว่าเป็นความโง่ของเราตามธรรมดาคนในโลกพระพุทธเจ้าท่านบอกแล้วว่นานัตถิโลเกอนินทิโต ว่าคนไม่ถูกนินทานเลยไม่มีในโลกในการที่คนเราทุกคนจะประสบอาร,รมณ์ที่พอใจอยู่เสมอมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าต่างคนต่างเลวเราก็เลวเขาก็เลวเมื่อต่างคนต่างเลวมันก็พบกับความขัดข้องอาการที่จะสแสดงออกมาก็ดีทางกายวาจาที่จะกล่าวมาทางวาจาทางปากก็ดี บางวาระเราคิดว่าดีแต่ว่าเป็นที่ไม่พอใจของบุคคลผู้รับฟังนี่มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของชาวโลกนีเราไปนั่งโกรธเขาทำไมถ้าเราฉลาดแล้วก็ไม่โกรธแต่ที่เราโกรธก็โกรธเพราะความโง่ในคนเรานี่มันจะดีมันจะชั่วเพราะการนินทาและสรรเสรินี่ยังไงทำไมใจจึงไม่คิด การที่เราดีรือเราชั่วนี่ไม่ใช่คนอื่นมาทําให้เราดีหรือว่าไม่ใช่แล้วก็ไม่ใช่คนอื่นมาทําให้เราชั่วเราจะดีเราจะชั่วมันอยู่ที่ตัวของเราทําเองไอ้คาว่าตัวของเรานี่ก็ไม่ควรจะไปคิดว่าตัวคือร่างกายได้ก็คิดว่าตัวก็คือจิตจิตมันเป็นอารมณ์ตั้งเป็นอารมณ์สั่งเป็นผู้บัญชาการ ว่าเจ้าจิตตัวนี้ถ้ามันดีที่อย่างเดียวคนในโลกทั้งหมดไม่มีใครชั่วเพราะอะไรเพราะจิตรู้ไม่ใช่จิตโง่จิตฉลาดถ้าจิตมีอารมณ์ฉลาดก็ต้องรู้สภาวะของคนละสัตว์ว่าคนและสัตว์ที่เกิดมาในโลกนี้มีสภาวะไม่เสมอกันมีกิเลสตัณหาป่าทนานอกุศลกรรมไม่เสมอกัน บางคนมีดีมากชั่วน้อยบางคนชั่วดีน้อยชั่วมากในเมื่อต่างคนยังมีทั้งความดีและความชั่วอาการสักวันหนึ่งที่อกุศลคือความชั่วมันเข้าไปบังคับจิตเขาก็ต้องพูดชั่วเขาก็ต้องทําชั่วเป็นของธรรมดาถ้าเวลาที่กรรมที่เป็นกุศลคืออารมณ์ดีมันเข้ามันดนจิตเขาก็ต้องพูดดีเขาก็ทําดี อย่างนี้ต้องถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของชาวโลกถ้าจิตของเราดีเสียจริงๆมันก็ไม่ต้องไปโกรธเขาไอ้ความจริงจิตของเรามันระยำไปตั้งหน้าตั้งตาโกรธคนที่เขาทําตามปกติคืออยู่ในอำนาจกิเลสตัณหาปาทานและกุศล,ลกรรมที่เขาทาเป็นนั้นเพราะอารมใจของเขาเป็นาธาตุนเรื่องไรล่ะ จะต้องมานั่งโกรธธาตุโกรธก็คนจะโกรธนายนายคือกิเลสความเศร้าหมองของจิตนายคือตัณหาความทะยันอยากในทางที่ชั่วนายคือปาทานตัวเกาะยึดถือว่าเป็นเราเป็นของเรานายคืออกุศลได้แก่ความไม่ฉลาดแล้วเจ้านายตัวนี้มันอยู่ที่ไหนมันอยู่ทั้งที่เขาและที่เรา ถ้าเราอะฆ่าคนจะาฆ่านายเขาหรือว่าคนจะาฆ่านายเราให้ฆ่านายเขานี่งคงฆ่าไม่สมําเร็จเพราะมันอยู่ที่เขาเราฆ่าไม่ได้ถ้าฆ่าได้จริงๆก็ไม่ได้เกิดประโยชน์กับเราถ้าฆ่านายของเขาได้เขาก็พ้นจากความเป็นทาสละนายของเราที่มันอยู่กับเรามันบังคับอยู่กับเราเราก็เป็นทาสมันต่อไป อารมณ์ใจก็เต็มไปด้วยความโง่อารมณ์ใจก็เต็มไปด้วยความทุกข์อารมณ์ใจก็เต็มไปด้วยความเห็นผิดมันต้องฆ่านายเราไม่ใช่เปฆ่านายเขาเขาทําอะไรมาก็ตามนายเรามันสั่งอยู่เสมอว่าจงโกรธเขาจงเกลียดเขาจงอยากจะฆ่าเขาอยากจะตีเขานี่มันต้องฆ่านายเราวิธีฆ่านายเราแล้วก็ทํำยังไง ก็กันไม่ให้นายมันเข้าบ้านใช่วิธีกันยังไงเราก็ไปเอานายใหญ่นายใหญ่บาเรือนั่นก็คือพระมีหางสีเจ้านายเก่าเราไม่ครบเราครบกันคบกันนายใหม่นายใหญ่คนนี้ท่านใจท่านดีท่านมีอารมณ์ดีท่านมีความแช่มชื่นไปทางไหนก็ยิ้มแย้มแจ่มใส พราะอารมณ์ใจท่านรักไม่เรียกว่าคนและสัตว์ไม่ได้รักเรื่มได้ของกิเลสรักด้วยความเมตตาปราณีและอารมณ์ใจของท่านก็ดีเต็มไปด้วยความสงสารมีจิตใจสดใสถ้ามีโอกาสได้เกือ้อกูลใครถ้ามีอารมณ์เป็นสุขและอารมณ์ใจของท่านก็เต็มไปด้วยความอ่อนโยนไม่กระด้างไม่ฉาดิถือ่อยใครเองใครได้ดีท่านก็ชื่นอกชื่นใจ ให้บุคคลใดเพียงพรำเจอนายของเขาบังคับมากเกินไปต้องทําความชั่วมากท่านช่วยไม่ได้ท่านก็สงบทรงอารมณ์สงบมีความเฉยนายสีนายท่านดีจริงๆท่านมีแต่อรมสดชื่นแล้วก็คบนายสี่นายนี้ไว้ไอ้นายเก่าขับมันไปสี่นายเก่าขับมันไป เจ้านายตัวที่หนึ่งความเศร้าหมองจิตมีแต่อารมณมคุณมัวมีแต่รมณมงุ่นง่านงุ่นง่านหาความสดชื่นไม่ได้ไม่เป็นเรื่องขับไปเจ้านายอยากอยากจะฆ่าคนนั้นอยากจะตีคนนี้อยากจะทำร้ายคนนั้นไล่มันไปซะมันมีแต่ความเดือดร้อนมันมีแต่ความโหดร้ายเจ้านายดึง เมื่อปายานยึดนั่นเป็นของกูนิ่ตนีเป็นของกูนั่นเพ่งของกูนีน่ผีของกูนั่นน้องของกูพ่อของกูแม่ของกูทรัพย์สินของกูใครจะกระทบกระทักก่ทงไม่ได้เจ้านี้ร้ายมากขับไปเสียมันทําให้ใจงุนงานอยู่เสมอเจ้านายตัวท้ายอากุศลคน,นไม่ฉลาดความงโง่ไอ้เจ้าโง่ในยึดถือตะบันเขาสั่งไงก็ทําตามไม่ครบไล่ไปเสีย ไล่เปิดไปหมดไอ้นายสีนายนี่ครบไม่ได้ครบมันไว้เพียงใดมันมีแต่วความทุกข์มีแต่วความเดือดร้อนหาเรื่องเปลืองความสุขความสุขที่มีอยู่ก็สลายไปเพราะนายมันชั่วเรามาคบนายใหม่ท่านใจดีมีแต่วความสดชื่นท่านมีแต่วความเมตตาปราณีคิดจะฆ่าใครไม่มีมีแต่วความรักคิดจะยื้อแย้งทรัพย์สินเขาไม่มีมีแต่จะให้ อิชาทฤษฎียะใครก็มีมีถึงความเย็นดีเมือ่อบุคคลอื่นเขาได้ดีเมื่อคนใดเขาเพียงพรำท่านช่วยเหลือไม่ได้ท่านก็ตั้งจุดอยู่ในความสงบพร้อมที่จะช่วยเหลือเมื่อครบนายใหม่สี่นายเข้ามาจนเต็มกําลังใจนายเข้ามาคลองเต็มที่แล้วก็ชวนนายพิจารณาหาความจริงนายสี่นายนี้ท่านฉลาด นอกจากฉลาดท่านก็มีทรัพย์สินมากท่านเลี้ยงอ้วนเลี้ยงศินสิ้นอ้วนเลี้ยงสมาธิสิ้นอ้วนเลี้ยงปัญญาอ้วนด้วยเมื่อศินบริสุทธิ์สมาธิก็เกิดเมื่อสมาธิดีปัญญาก็เกิดเกิดจากไหนเกิดจากนายสี่นายนี่ท่านเลี้ยงเพราะท่านเป็นคนรวยทําให้อารมณ์ใจศินอิ่มหนำสําราญอ้วนเทีที่มีกําลัง ทาให้สมาธิจิตทรงตัวมีกำลังแล้วก็ทำให้บัญญาเฉลียวฉลาดความสามารถมันก็เกิดตอนนี้เป็นยังไงชวนท่านก็ถามท่านที่วันนายไอ้คนเราที่เกิดมาที่ต้องมาฆ่ากันมาโกรธกันเนี่ยมันเป็นความสุขหรือความทุกข์นายท่านก็จะตอบว่ามันเป็นความทุกข์ลูกเอ้ย จะทำไมโกรธเขาทําไมจะทำไมฆ่าเขาทําไมตามปกติเขาก็เป็นทุกข์อยู่แล้วก็ทุกข์จากความหนาวความร้อนความหิวความกระหายแล้วก็ถามท่านต่อไปว่าไอ้ความทุกข์ทั้งหลายเหล่านี้มันเกิดเกิดเพราะอะไรท่านก็ยะตอบว่าเกิดเพราะตัณหาความทยานอยากความโง่มันช่วยให้เกิดทุกข์ด้วยความโง่ความต้องการความเกิด แล้ก็ไม่ต้องการแก่ไม่ต้องการป่วยไม่ต้องการตายมันหนีพ้นได้ที่ไหนเพราะความเกิดมันเป็นปัจจัยของความป่วยความแก่ความตายความพัดพลาดจากของรักของชอบใจนี่ก็ถามนายท่านต่อไปวันนายถ้าเราจะไม่เกิดมาเพื่อความเป็นทุกขอย่างนี้เราจะไม่เกิดเพราะความโกรธความพยจาบาทไม่ต้องการการประหารประหารกันเพราะการคิดอย่างนี้มันเป็นปัจจัยของความทุกข นายจะทํำยังไงมีน,นายทังหลายตอบว่ามันไม่ยากนี่ลูกเอ๋ยเจ้าก,ก็ใช้ปัญญาพิจารณาหาความจริงเถอะสิดูว่าของทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันมีอะไรเป็นมีอะไรเที่ยงบ้างมันไม่มีอะไรทรงตัวมันมีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงไปแล้วมีการสลายตัวไปในที่สุด ่านก็จะบอกว่านโน่นเนี่ยไปดูที่พระพุทธเจ้าท่านสอนลูกชายพระช่างทองลูกชายพระในช่างทองมีารม์เต็มไปได้โทสะจริตองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรทรงแนะนำให้ใช้พิจารณาคือเพ่งเกสินได้แก่โลหิตกสินอื่นดอกบัวสีทองดอกบัวทองคำเป็นสีแดง นั่งเพ่งพิจารณาหลับตาดูสีแดงลืมตาดูสีแดงจำได้หลับตานึกถึงภาพสีแดงพอสภาพเลือนหายไปให้ลืมตาดูใหม่ดูจำได้แล้วก็หลับตานึกถึงภาพสีแดงจนตั้งสีแดงจับใจจิตเป็นสมาธิขึ้นกลายเป็นสีเหลืองพิจารน้อยอยเหลืองเลืออ่อนไปอ่อนไปจนขาวเป็นประกายพลึก แล้วก็แพราวเรียกว่ามีอารมณ์จิตเป็นฌานตอนนั้นองค์สมเด็จพระพิชิตามารพิจารณาว่าพระน,นี้ทรงฌานโลกีได้แล้วเดื่อทรงฌานโลกีได้แล้วระงับความโกรธได้แต่หักข้ามความโกรธเป็นได้ตัดไม่ได้หรือว,ว่าห้ามช้างขาช้างขาที่สามาไม่เดินได้แต่ว่าห้ามไม่เดินไม่ชั่วคราวแต่ตัดขาขาดไม่ได้ จะตัดยังไงมันจึงจะขาดอง์สมเด็จพระบระมโลกระหน่ายก็อดีตฐานให้ดอกบัวนั่นเหี่ยวแห้งลงไปเธอลืมตาขึ้นมาเห็นดอกบัวเคยผ่องใสว่าโ oh, no อนน้อดอกบัวแห้งเหี่ยวไปซะแล้วแห้งไปซะแล้วคลายความสวยหลับตาต่อไปจะลืมตามาสมเด็จพระสมัยสมุทัยเจ้าทําดอกบัวกลีบหล่นลงไปสมุดแล้ว เป็นอันว่าก็เธอก็พิจารนานดูก็เอ๊ะว่าดอกปัวนี่ทีแรกนี่มันเป็นทองคํามีสีแดงสดใสเมื่อสักครู่นเหี่ยวแห้งไปเวลานี่ใบก็กร้อยกลีบก็หล่นเกสรก็หล่นฝักก็หายก้านก็หักมีสภาวะชีวิตของเรานี่มันก็เป็นสภาพอย่างนี้มีความเกิดกในเบื้องต้นแล้วก็มีการสลายตัวไปในทำกลาง มีการคลายตัวเป็นธรรมกรามมีการสลายตัวไปในที่สุดเราจะมานั่งยึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราเพื่อประโยชน์อะไรการยึดถือว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราเนี่มันเป็นสภาวะของความโง่ไม่ใช่สภาวะของความฉลาดในเมื่อใจไม่นโง่แบบนี้ใจเราจึงมีโทษ ขันหามีสภาวะเป็นปกติของมันเมื่อไม่มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็มีความคลายตัวทำกลางและมีการสลายตัวเป็นในที่สุดเหมือนกับดอกโบัวที่เราเห็นจำใสยอยู่เมื่อกี้ต่อมามันเหี่ยวแห้งแล้วมันก็สลายตัวไปแต่ว่าพระช่างทองนี้ไม่ตัดได้แต่โทสะอย่างเดียวท่านเหาะไปถึงความเป็นพระอรหันเลยพอนที่สุดท่านก็เข้าถึงความเป็นอรหัตผล แต่ของเรายังไม่เอางอ่ายก่อนเรามาแวะกันขั้นพระนาคามีก่อนเมื่อจิตใจของเราตั้งมั่นอยู่ในพรหมวิหารสี่ก็ดีเรือทรงอยู่ในโลหิตกศสินก็ดีก็มาคลายอารมณ์ตัวนี้เสียว่าร่างกายของเราในเมื่อมันไม่ทรงตัวร่างกายของบุคคลอื่นก็ไม่ทรงตัวการที่คิดว่าทุสรายมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ อารมณ์เมตตาปราณีเป็นอาการของความสุขแต่ในที่สุดคนทุกคนก็ต้องตายหมดจิตเราก็จะกำหนดตัดอารมณ์ของความโกรธคือไม่ยึดถืออารมณ์ร้ายต่อไปเราจะปักใจไว้โดยอย่างเดียวคือว่าคันห้ามันไม่เที่ยงแล้วล้วก็ต้องทำติดของเราให้เที่ยงคือเที่ยงอยู่ในอำนาจของพเมิหารสีเพียงเท่านี้ดัมบ,บรรดาท่านพุทธบริษัท จิตใจทั้งนั้นหลายก็จะเต็มไปได้วยความขึ้นบานมีแต่ความหันษาเมื่อจิตเป็นเอกกคตารมณ์แบบนี้แล้วเห็นว่าสภาวะร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราโลกีวิสัยเป็นปันจจัยของความทุกข์โลกุตระวิสัยเป็นวันจจัยของความสุขเราต้องการความสุขคือพระนิพพาน ถ้าพิจรารณาอย่างนี้บ่อยๆอารมณ์ใจของบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านก็สามารถจะตัดการมฉชันทะคือความรักในเพศเส้นได้อย่างเด็ดขาดความรู้สึกในเพศจะไม่มีในบริการหนึ่งโทสะความเหยียบบาดหรือความกระทบกระทั่งจิตที่คิดประทุษร้ายจะไม่ปรากฏเกิดเราทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าความดี ที่เราปฏิบัติตมสสามกระแสวัฏธรรมทศนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยน่ายครบายใหม่คือพรหมีหันสีแล้วก็พิจารณาว่าร่างกายของเรานี้ไม่สมัยช้ามันก็จะพังจะไปนั่งโกรธาวบ้านเพื่อประโยชน์อะไรจะทําลายจิตใจของเราให้หมดจากความสุขเพียงเท่านี้แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทอารมใจของท่านก็จะพ้นจากความทุกข์ด้วยน่ายของความรักและความโกรธ อย่างนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงโปรดเรียกว่าพระอนาคามีผลอรบ,บันดาท่านพุทธาศาสนิกชนโดยเวลาที่สําหรับจะคุยกันวันนี้ก็หมดแล้วต่อทนนี้ไปข้อสาวกขององค์สมเด็จพระปพิีแก้วจงสมเอาทรงอารมณ์พิจารณาเพื่อความเป็นพระอนาคามีตามที่ท่านต้องการจึงกว่าจะถึงเวลาที่ท่านปราธนาสวัส